สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูศิวัชญาปาไหนนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในเรื่องสายใยอาหาร ซึ่งสายใยอาหารนะคะก็จะมาจากโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารอยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ จากภาพนี้นะคะจากโซ่อาหารนี้นะคะเราเริ่มต้นจากอะไรคะเราก็เริ่มต้นจากต้นข้าวนะคะต้นข้าวเป็นผู้ผลิตนะคะตั๊กแตนนะคะตั๊กแตนจะไปกินข้าวนะคะแล้วก็กบจะกินตั๊กแตนนะคะแล้วก็เหยี่ยวจะไปกินกบนะคะซึ่งเราจะสังเกตได้ว่านะคะหัวลูกศร บริเวณนี้นะคะคือเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นหัวลูกศรมันจะหันหน้าไปหาผู้บริโภคเสมอนะคะสำหรับตั๊กแตนนะคะเราก็จะเรียกตั๊กแตนว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่1ค่ะส่วนกบนะคะกบก็จะเป็นผู้บริโภคอันดับที่2นะคะและเหยี่ยวก็จะเป็นผู้บริโภคอันดับที่3นะคะซึ่งเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายนะคะในโซ่อาหารนี้นะคะ โซ่อาหารและสายใยอาหารนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ1ค่ะผู้ผลิตคืออะไรคะนักเรียนพอยังจำได้ไหมคะผู้ผลิตก็คือ ผู้ที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะก็คือพวกพืชชนิดต่างๆนั่นเองนะคะพืชนะคะสามารถที่จะสร้างอาหารได้เองนะคะอาหารที่พืชสร้างได้นะคะก็คือน้ำตาลนะคะโดยใช้ปัจจัยสำคัญนะคะก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจากอากาศนะคะน้ำจากดินแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็คลอโรฟิลล์นะคะซึ่งเป็นสารสีเขียวในพืชนะคะเรียกการสร้างอาหารของพืชว่าการสังเคราะห์แสงค่ะต่อไป2นะคะก็คือผู้บริโภคค่ะผู้บริโภคคืออะไรคะผู้บริโภคก็คือผู้ที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะต้องอาศัยการกินนะคะการกินพืชหรือกินสัตว์หรือกินทั้งพืชและก็สัตว์ค่ะอันที่3ค่ะผู้ย่อยสลายค่ะผู้ย่อยสลายก็คือ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะคะให้เป็นสารอนินทรีย์นะคะได้แก่พวกเห็ดรานะคะและก็แบคทีเรียชนิดต่างๆค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับสายใยอาหารกันค่ะในระบบนิเวศนะคะมีโซ่อาหารมากมายสิ่งมีชีวิตที่เป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาหารนะคะอาจจะเป็นส่วนของโซ่อาหารอีกหลายๆโซ่อาหารนะคะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายโซ่อาหารนี้ว่าสายใยอาหารนั่นเองนะคะ
มาดูตัวอย่างของสายใยอาหารกันนะคะ สายใยอาหารก็คือโซ่อาหารหลายโซ่อาหารนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็กินกันอย่างไม่เป็นระเบียบนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของสายใยอาหารนะคะ ในสายใยอาหารหนึ่งๆนะคะ อาจจะมีผู้ผลิตหลายชนิดนะคะ หรือว่าชนิดเดียวก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างโซ่แรกก่อนนะคะ โซ่แรกของสายใยอาหารนี้นะคะ ก็คือเริ่มจากพืชนะคะ อันนี้ก็คือพืชนะคะ นี่คือพืชนะคะ จากพืชไปไหนต่อคะ ก็คือไปหนอน นักเรียนสังเกตหัวลูกศรให้ดีนะคะ นี่ก็คือหัวลูกศรมันชี้ไปที่หนอนนะคะ หนอนจะเป็นผู้ไปกินพืชจากหนอนนะคะ จากหนอนตัวนี้นะคะ ไปไหนต่อคะก็ไปที่นกค่ะนี่นะคะก็คือไปที่นกนะคะ นี่มันมาที่นกนะคะ จากนกไปไหนต่อคะจากนกก็ไปที่สุนัขจิ้งจอกค่ะนี่คือเป็นตัวอย่างโซ่แรกนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูโซ่ที่2นะคะ ก็คือเริ่มจากพืชค่ะพืชแล้วไปไหนต่อคะ พืชก็ไปที่หอยทากค่ะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเนี่ยพืชนะคะ มาที่หอยทาก อันนี้ก็พืชนะคะมาที่หอยทากนะคะ จากหอยทากแล้วไปไหนต่อคะ จากหอยทากเสร็จแล้วก็ไปที่นกค่ะ จากนกแล้วไปไหนต่อคะจากนกเสร็จแล้วก็ไปที่สุนัขจิ้งจอกนะคะ อันนี้ก็คือโซ่ที่2นะคะ ต่อไปเรามาดูโซ่ที่3กันนะคะ โซ่ที่3ก็คือเริ่มจากพืชนะคะ อันนี้ก็คือพืชนะคะ จากพืชเสร็จแล้วไปไหนต่อคะก็คือจากพืชเสร็จแล้วก็มาที่ไส้เดือนค่ะจากไส้เดือนแล้วไปไหนต่อคะ จากไส้เดือนแล้วก็ไปที่ตัวตุ่นค่ะ จากตัวตุ่นแล้วก็ไปที่สุนัขจิ้งจอกนะคะ อันนี้คือโซ่อาหารโซ่ที่ ต่อไปนะคะ โซ่อาหารที่4นะคะโซ่อาหารที่4ก็คือเริ่มจากพืชนะคะ จากพืชแล้วไปไหนต่อคะ จากพืชแล้วก็มาที่กระต่ายนะคะ จากกระต่ายแล้วไปไหนต่อคะ จากกระต่ายนะคะ ก็จะไปที่สุนัขจิ้งจอกนะคะ ไปสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกจะเป็นผู้ที่กินกระต่ายนะคะ ต่อไปโซ่อาหารที่5นะคะ ก็คือเริ่มจากพืชนะคะ จากพืชแล้วไปไหนต่อคะ จากพืชก็มาที่นกกระทาค่ะ จากนกกระทาแล้วไปไหนต่อคะ จากนกกระทานะคะ ก็จะไปที่มนุษย์นะคะมนุษย์จะเป็นผู้กินนกกระทานะคะ นกกระทาก็จะกินพืช ต่อไปโซ่อาหารโซ่ที่6นะคะ ก็คือเริ่มจากพืชนะคะ จากพืชแล้วไปไหนต่อคะ จากพืชก็มาที่นกกระทานะคะ อันนี้จากพืชมาที่นกกระทา จากนกกระทาแล้วไปไหนต่อนะคะ จากนกกระทาก็ไปที่สุนัขจิ้งจอกนะคะนี่คือตัวอย่างของโซ่อาหารทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ดูแล้วลองฝึกทำดูนะคะ ว่านักเรียนสามารถที่จะแยกโซ่อาหารออกมาได้กี่โซ่นะคะ ครูยกตัวอย่างมาให้ บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ สรุปนะคะ โซ่อาหารหลายโซ่อาหารนะคะ ประกอบขึ้นเป็นสายใยอาหารนะคะ ที่มีผู้ผลิตหลายอันดับนะคะ แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะคะ สามารถกินอาหารชนิดเดียวกันได้นะคะ ในระบบนิเวศนั้นๆนะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้ดีมากน้อยเพียงใดนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะคะ หรือว่าพืชนั่นเองนะคะ ถ้าในระบบนิเวศนั้นนะคะ มีจำนวนผู้ผลิตนะคะ ลดน้อยลงนะคะ หรือว่าถูกทำลายนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อโซ่อาหารและสายใยอาหารนะคะ แล้วก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นลดน้อยลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ จึงมีส่วนสำคัญในการรักษาระบบนิเวศนะคะ ให้มีความสมดุลนะคะ หรือว่าสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เราจะมีวิธีการง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ช่วยกันลดปริมาณขยะนะคะ โดยการคัดแยกนะคะ แล้วก็นำขยะประเภทพลาสติก พวกแก้วกระดาษนะคะ แล้วก็โลหะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อีกครั้งนะคะ เรียกว่าการรีไซเคิลนะคะ แล้วก็กำจัดขยะอันตรายได้อย่างเหมาะสมและก็ปลอดภัยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ